Mahindra พลิกประวัติศาสตร์รถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติอินเดีย กับรถยนต์ไฟฟ้า สอง รุ่นอย่าง B-Sexy และ XEV ไนน์ อี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จักรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติอินเดียนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาใหม่ โดยเป็นรถยนต์ SUV Coupe สอง ขนาด แต่ใช้ขุมพลังไฟฟ้าล้วนนะครับ โดยทั้งสองรุ่นนะครับ สร้างขึ้นบนสถาปัตยกรรม INGLO และนิยามรถยนต์ไฟฟ้า สอง รุ่นนี้ว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ปฏิวัติวงการและระบบขับเคลื่อน Maya กับ Vision Unlimited India สำหรับแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้า INGLO เป็นการผสมผสานระหว่างนวัตกรรมจากอินเดียและมาตรฐานระดับโลก เพื่อความยืดหยุ่นน้ำหนักเบา และออกแบบในรูปแบบของสเก็ตบอร์ด ระบบช่วงล่างอัจฉริยะ Intelligent Semi Active Suspension การรองรับการชาร์จกระแสไฟนะครับ ด้วยความรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นกระแสตรงหรือว่ากระแสสลับ พร้อมระบบการสะเทือนแบบกึ่ง Active หรือว่า Semi Active Suspension ที่สามารถปรับแรงหน่วงแบบเรียลไทม์ได้ภายใน สิบห้า มิลลิวินาที และเทคโนโลยีเบรกไฟฟ้าอัจฉริยะพร้อมระบบ Regeneration ที่ปรับได้หลายรูปแบบ พวงมาลัย Power พร้อมอัตราทดเกียร์แปรผัน รวมถึงเทคโนโลยี เอ็ม เอ ไอ เอ นะครับ หรือ Mahindra เอ ไอ Architecture ซึ่งจะใช้ระบบ เอ ไอ ที่ล้ำสมัยในการช่วยเหลือการขับขี่ โดยประมวลผลจากชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดสองเก้าห้า และ จี พี ยู Adreno Generation หก ที่ทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์และกล้องหลายตัวสำหรับตรวจจับสภาพแวดล้อม ฟีเจอร์ Auto Park และ Identity ระบบขับขี่อัตโนมัติ แอล ทู Plus รวมถึงอีกหนึ่งโหมดนะครับ ที่ไม่รู้ว่าจะเชื่อได้หรือเปล่านะครับ นั่นก็คือโหมดที่สามารถทำให้เราจอดรถได้อย่างปลอดภัย ในขณะที่พื้นที่จอดรถนั้นนะครับ ไม่มีเส้นแบ่ง สำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กอย่าง บี ซิก อี หรือว่า B Sexy นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเล่นคำ ก็จะมีลักษณะการออกแบบเป็นรูปแบบของ SUV Coupe ชุดไฟหน้าพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ดูเหลี่ยม และมีการเว้าฝากระโปรงหน้าอย่างเห็นได้ชัด พร้อมประดับโลโก้ บี อี ไว้ที่ส่วนหน้าของฝากระโปรงหน้า ส่วนด้านข้างนะครับ ก็มีการเดินสายที่เหลี่ยมสัน มีการออกแบบมือจับประตูบานหน้านะครับ ให้เรียบติดกับตัวถัง และซ่อนมือจับประตูบานท้าย นอกจากนี้นะครับยังมีการเล่นเส้นสายสีดำ ในส่วนของลิ้นกันชนหน้า ซุ้มล้อหน้า สเกิร์ตข้าง ซุ้มล้อหลังและกันชนท้าย รวมถึงแนวหลังคานะครับ ให้ดู slope ไปยังท้ายรถในสไตล์ SUV Coupe ส่วนด้านท้ายรถนะครับ ก็จะมีการออกแบบไฟ แอล อี ดี ให้สัมพันธ์กับไฟหน้า พร้อมสปอยเลอร์หลังคู่ และโลโก้ Mahindra โดยมิติตัวถังของ Mahindra บี หก อี นะครับ หรือว่า B-Sexy จะมีขนาดความยาว สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนดีไซน์ภายในนะครับของ Mahindra บี หก อี จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากการออกแบบห้องโดยสารจากห้องนักบินเครื่องบินขับไล่ โดยจะมีหน้าจอคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และจอ เอช ยู ดี ออกแบบทรงของเบาะที่นั่งให้ล้ำสมัย ส่วนมือเปิดประตูนะครับก็จะเป็นแบบสายพร้อมคำว่า pull to open ซึ่งอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับภายในห้องโดยสารของ Mahindra นะครับ นอกจากจะมีไฟ ambient แล้วบนหลังคานะครับยังมีการออกแบบลวดลายของไฟในสไตล์ของ Mahindra สำหรับขุมพลังและสมรรถนะนะครับ Mahindra บี หก อี จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวพร้อมระบบส่งกำลังแบบ ทรี in วัน โดยให้พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน หกจุดเจ็ด วินาที จับคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาดความจุ ห้าสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะมี สอง ขนาดให้เลือก โดยรองรับการวิ่งไกลตั้งแต่ ห้าร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ ไปจนถึง หกร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ รองรับการชาร์จไฟ ดี ซี นะครับ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ ชาร์จจาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน ยี่สิบ นาที ส่วนอีกหนึ่งรุ่นที่ใหญ่กว่านะครับ ใช้ชื่อว่า เอ็กซ์ อี วี ไนน์ อี จะมีขนาดใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับ บี หก อี นะครับ โดยรูปแบบการออกแบบนะครับ ก็จะแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้าและไฟ แอล อี ดี รวมถึงกระโปรงหน้านะครับ ก็จะไม่ได้เว้าแบบ บี หก อี ที่เป็นรุ่นเล็กกว่า พร้อมโลโก้ Mahindra เรืองแสงที่ฝากระโปรงหน้า ส่วนการออกแบบตัวถังด้านข้างนะครับ ก็จะลดความเหลี่ยมสันลด shape ลงไปบ้าง แต่ลักษณะมือจับประตูด้านหน้าและมือจับประตูด้านหลังนะครับ ยังคงออกแบบเหมือนกันโดยมือจับประตูด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบเรียบติดกับตัวถัง และซ่อนมือจับประตูด้านหลัง ไว้ตรงกระจกหลังฝั่งผู้โดยสารตอนท้าย นอกจากนี้นะครับยังมีการลดการใช้สีดำเพื่อให้มองเห็นว่ามิติตัวถังของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับใหญ่กว่ารุ่น บี หก อี โดยส่วนของหลังคานะครับยังคง slope ไปยังท้ายรถในสไตล์คูเป้แต่ว่าจะมีการติดตั้งสปอยเลอร์หลังแบบชิ้นเดียวนะครับและครีบฉลาม ส่วนไฟท้ายนะครับก็จะเป็นชุดไฟ แอล อี ดี เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง พร้อมโลโก้ Mahindra นะครับและประดับรุ่น เอ็กซ์ อี วี ไนน์ อี ซึ่งก็ถือว่าชุดไฟหน้าและชุดไฟท้ายนะครับทำออกมาได้สัมพันธ์กันเหมือนสำหรับมิติตัวถังของ เอ็กซ์ อี วี ไนน์ อี นะครับจะมีขนาดความยาว สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งถ้าสังเกตนะครับก็จะเห็นว่าระยะฐานล้อขนาดเท่ากับ บี หก อี เลย ส่วนการออกแบบดีไซน์ภายในของ เอ็กซ์ อี วี ไนน์ อี นะครับ ก็จะเน้นความหรูหรามากกว่า ซึ่งในส่วนของคอนโซลหน้ารถนะครับ จะมีหน้าจอถึง สาม หน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และมือจับเปิดประตูด้านในนะครับ ก็จะไม่ใช่แบบเชือกแล้ว รวมถึงในส่วนของคอนโซลกลางและคันเกียร์นะครับ ก็จะดูหรูหรามากกว่า นอกจากนี้นะครับ ยังให้ระบบเสียงจาก Harman Kardon พร้อมลำโพง สิบหก ตำแหน่ง รองรับเทคโนโลยี Dolby Atmos ซึ่งอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับภายในห้องโดยสารของ Mahindra นะครับ นอกจากจะมีไฟ ambient แล้ว บนหลังคานะครับ ยังมีการออกแบบลวดลายของไฟในสไตล์ของ Mahindra ส่วนขุมพลังและสมรรถนะนะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวพร้อมระบบส่งกำลังแบบ ทรี in วัน โดยให้พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน หกจุดเจ็ด วินาที จับคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ขนาดความจุ ห้าสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะมี สอง ขนาดให้เลือก ซึ่ง Mahindra เอ็กซ์ อี วี ไนน์ อี จะรองรับการวิ่งได้ไกล ห้าร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ ไปจนถึง หกร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ รองรับการชาร์จไฟ ดี ซี นะครับ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ ชาร์จจาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน ยี่สิบ นาที และสำหรับราคานะครับ ในส่วนของ Mahindra บี ซิก อี ราคาจะเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น รูปี หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆ แปดแสนสองหมื่น บาทบวกลบ ส่วน Mahindra เอ็กซ์ อี วี ไนน์ อี นะครับ จะมีราคาเริ่มต้นที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น รูปี หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ จะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่น บาทบวกลบ โดยทั้งสองรุ่นนี้นะครับ จะเริ่มส่งมอบในช่วงเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งได้ตั้งเป้าเป็นคู่แข่งเดียวกับ Tata Curvv อี วี และ Tata Harrier อี วี สำหรับ Mahindra Group นะครับ ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า หรือ สองสี่แปดแปด มีสำนักงานใหญ่ที่มุมไบประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มบริษัทข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุด และได้การรับการยอมรับมากที่สุดนะครับ มีสำนักงานก่อตั้งกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก ผลประกอบการอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หกแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท ประกอบธุรกิจกว่า ยี่สิบ อุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์เพื่อการโดยสารและธุรกิจรถแทรกเตอร์ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร ไฟแนนซ์ โลจิสติกส์ อสังหาริมทรัพย์ พลังงานหมุนเวียน ซึ่งรถแทรกเตอร์ของ Mahindra Group นะครับ ก็เป็นบริษัทรถแทรกเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในด้านยอดขาย และนอกจากนี้นะครับ ทาง Mahindra Group ยังเป็นบริษัทเดียวในอินเดียที่รับผลิตหรือว่าเป็น โอ อี เอ็ม นะครับ รถแข่งฟอร์มูล่าขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังเป็นหนึ่งใน ห้า บริษัทผู้นำทางบริการด้าน ไอ ที มีการทำธุรกิจพร้อมจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนากระจายอยู่หลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร อิตาลี อินเดีย ญี่ปุ่น ตุรกี ฟินแลนด์ ซึ่งเครดิตของ Mahindra Group นะครับ อยู่ในระดับ Triple A จาก สี่ หน่วยงานที่จัดอันดับความน่าเชื่อถือ ซึ่งช่วงต้นปีนะครับก็มีข่าวว่า Mahindra Group มีแผนที่จะบุกตลาดเมืองไทยเป็นครั้งแรก หลังจากที่พัฒนาและวิจัยเทคโนโลยีอยู่นาน จนคาดว่าจะมาตั้งหลักปักฐานในประเทศไทยได้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND